ตำนานบ้านผีสิง ย่านวัดเสมียนนารี สร้างจากเค้าโครงเรื่องจริง เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ย่านวัดเสมียนนารีในเขตจตุจักรจะค่อยๆเงียบสงัด ความพลุกพล่านของผู้คนจางหายไปพร้อมแสงไฟร้านค้า เหลือเพียงเสียงลมพัดใบไม้ และเสียงรถไฟวิ่งผ่านเป็นครั้งคราว กลางความเงียบนั้นมีบ้านไม้ธงไทยหลังใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ไม่ไกลจากรางรถไฟ ตัวบ้านสูงสองชั้น สีไม้ซีดจาง แผ่นไม้บางส่วนหลุดร่อน หลังคาบางแผ่นพังเผยให้เห็นโครงไม้ด้านใน เถาวัลย์ปกคลุมเกือบทั้งหลัง เหมือนมือของบางอย่างที่กำลังยึดบ้านไว้ ชาวบ้านเรียกบ้านนี้ว่าบ้านผีสิง เพราะไม่มีใครกล้าเฉียดใกล้ยามค่ำคืน บางคนบอกว่าเพียงแค่เดินผ่านก็จะได้ยินเสียงเหมือนใครก้าวตามหลัง บางคนถึงกับบอกว่ามีดวงตาคู่หนึ่งจ้องมาจากหน้าต่างชั้นสองที่มืดสนิท ในตอนกลางวันบ้านดูเหมือนบ้านร้างธรรมดาที่ถูกปล่อยทิ้ง แต่เมื่อค่ำคืนมาเยือน บ้านหลังนี้จะเหมือนมีชีวิต เงามืดที่ซ่อนอยู่ตามมุมต่างๆ ให้ผู้ที่มองเข้ามาเหมือนเห็นเงาคนเดินไปมาในบ้านตลอดเวลา ตำนานเล่ากันปากต่อปากว่า บ้านนี้เคยเป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่รถไฟตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า และหลังเกิดเหตุฆาตกรรมสยองจนผู้เช่าใหม่อยู่ไม่ได้นาน บ้านจึงถูกทิ้งร้าง และกลายเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องเล่าหลอนที่ไม่มีวันตายกลางกรุงเทพมหานคร จุดเริ่มโศกนาฏกรรม เมื่อกว่าร้อยปีก่อน ในยุครัชกาลที่ ห้า ย่านบางซ่อน เสมียนนารี ยังเป็นชานเมืองที่เงียบสงบ เส้นทางรถไฟสายแรก ๆ ของกรุงเทพ ตัดผ่านละแวกนี้ บ้านไม้หลังใหญ่ถูกสร้างขึ้นให้เป็นบ้านพักเจ้าหน้าที่รถไฟระดับสูง เพราะอยู่ใกล้สถานีและทางรถไฟ ทำเลดีแต่ค่อนข้างเปลี่ยวในตอนกลางคืน คืนหนึ่งที่เดือนมืดและลมแรง เกิดเหตุสยองที่เปลี่ยนบ้านหลังนี้ตลอดกาล หญิงสาวผู้เป็นภรรยาของเจ้าหน้าที่รถไฟ ถูกพบเป็นศพในห้องใต้บันได สภาพศพใบหน้าบิดเบี้ยว ตาเบิกโพลง เหมือนหวาดกลัวสิ่งสุดขั้ว ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงในคืนนั้น เพราะคนในบ้านต่างอ้างว่าไม่เห็นหรือไม่ได้ยินเสียงใด ๆ ข่าวลือแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านบางคนบอกว่า ก่อนเกิดเหตุเห็นเงาดำสูงใหญ่เดินวนรอบ